เช็คก่อนฮะหมดแล้วนี่
A55
หมดแล้ว
เอาเหรอ เอาลงหมดแล้ว
เราเปิดไปแล้วใช่ไหม
เอานั้นมายีนสั้นก็ได้กระโปรงยีนหรืออะไรก็ได้
เปิดไปแล้วหมดแล้ว อ่ะแป๊บหนึ่งนะลูกค้า
A55 เย็บเลยหมดแล้ว
รอสักครู่รอสักครู่นะเดี๋ยวไปต่อ
กางเกงขาสั้นสเวตเตอร์เดี๋ยวหนูเอามาให้ดูลูกค้ามันไม่ใช่ผ้าสเวตเตอร์แต่สวย
A102
เดี๋ยวต่อให้ต่อจากอันนี้เลย
Lady Mini Jeans Short
A102 จ้ะ
อ่ะโอ้ยมา
กางเกงยีนขาสั้นเอวสูง
มา
แฟชั่นล้วน
ยีนขาสั้นเอวสูงลูกค้า
ใหม่มากแฟร์มากลูกค้า
อุ้ยสวยมากแล้วเป็นแบบว่า blue jeans แบบสีเข้มอุ้ย Uniqlo สีดำสีดำ
อุ้ย Uniqlo
Uniqlo ลูกค้าแบรนด์น่ะลูกค้าอาจจะมีแบบแอบติดไปด้วยนะแอบติดไปด้วยนะลูกค้าแต่ว่าหลักๆเราจะไม่ค่อยได้ให้เน้นเนาะลูกค้าเน้นแบบว่างานหัวงานสะอาดไว้ก่อนนะทรงสวยงานหัวงานสะอาดไว้ก่อนเลยอุ๊ยอันนี้แบบว่าแต่งขาดงานกระเป๋าข้างนะคะมาแบบนี้ลูกค้าสวยมาก เสมอหูต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วใช่ไหมไม่ได้เสมองานเลยหูนะลูกค้าเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยมีอุ้ยนะลูกค้ามีกี่ถุงนะ มี 4 ถุง
มี 4 ถุงจ้ะ
นะคะงาน4ถุงลูกค้าขา35กิโล
ราคา
สวย
3,900 บาทจ้า
3,900 ถูกมาก 3,900 นะลูกค้ามันจะมีแบบว่างานสั้นจู่ๆจนแบบว่า
แล้วจนถึงไม่เลยเข่า
ประมาณนั้นนะคะลูกค้า
มีทรงสามส่วนไปด้วย
ใช่ค่ะปนไปให้นะคะลูกค้าขาแบบนี้เลย
ใหม่ทุกตัว
เน้นๆเลยลูกค้าขา
3,900 บาท
3,900 นะคะ
มี 4ถุงถุงละ35กิโลจ้ะลูกค้า
รหัส CFV 75มาเลย
V75 ค่ะ
V75 มาได้เลยลูกค้าขานะ แล้วไซส์ดี ไซส์ดีด้วยหนูบอกเลยว่าจะไม่ค่อยติดแบบว่าเอวเล็กจิ๋วลูกค้ามันเป็นไซส์เอวที่แบบว่าขายได้งานขายแบบ ลูกค้าไซส์ดีมันจะไม่ได้ติดใหญ่ล้วนทั้งกระสอบ
ถ้าไปงานกระสอบอะมันจะติดเล็กหน่อย
ใช่มัน
แต่อันเนี้ยเขาคัดไซส์ที่ใหญ่กว่างานกระสอบอะใส่มาให้ลูกค้า
ใช่ขยับขึ้นมาให้หน่อยนะลูกค้าขาไซส์โอเคเลยนะตัวนี้หนูบอกเลยว่าเล่นได้เลย
สะอาดด้วย
ไซส์ดีงานสะอาดนะคะลูกค้าขาไม่ติดเล็กจิ๋วแม่ ไม่ติดเล็กจิ๋วอาจจะมีถ้าติดก็อาจจะหลุดไปแค่แบบไม่กี่ตัวเท่านั้นลูกค้าเพราะว่าส่วนใหญ่คืองานจะปรับไซส์ให้มากกว่ากระสอบอยู่แล้วนะคะใครจะรับนะ V75 มาเลยลูกค้าขา 3,900 บาท V75 3,900 จ้ามาเลยมาเลยลูกค้านะมีแค่4ถุงเท่านั้นค่ะแม่ เอาไปโรดเนี่ยแล้วเป็นยีนแบบโทนสีเข้มๆออกเยอะมากสีแบบว่าพวกสี fade สีแฟชั่นก็มีติดไปนะลูกค้าแต่ว่าหลักๆส่วนใหญ่อะเน้นเป็นโทนเข้มค่อนข้างเยอะเลย นี่โอ้โหแฟชั่นปะล่ะ
โอ้โห
งานปักแบบว่าครึ่งตัวแล้วอะ เหลือแค่ขอบบนไม่ได้ปักนะ งานแบบนี้เลยลูกค้าอะไรพวกกระดุมอะไรอย่างเงี้ยโอเคอยู่ครบนะไม่ได้อัดก้อนลูกค้าขาอ่ะโอเคนะโอเคนะตัวนี้นะ
อ่ะไปเลยจ้าอุ้ยเพชรอะไรน่ะดูหน่อยแวบๆอยู่นั่นน่ะ
ไปต่อ โอ้โห
โอ้โห
งานเพชรโอ้โห
สวยมาก
ช้ำๆเลยนะคะ อ่ะโอเคไปต่อ เลยจ้างานต่อไปเอาเป็น
เอางาน50ตัวมาก่อนนะ ถุงขาวมีอะไรบ้างเอามาเลย